สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวนะครับ วันนี้ก็ มาแจกนะครับ แจกตาม คำขอนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านก็ ทักเข้ามานะครับ คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าอาจารย์ครับ อขอ เป็นเสียงแคนได้ไหมนะครับ เสียงแคน ขอเสียงแคนแล้วก็บางท่านก็อยากจะขอเป็นไฟล์ PPF นะครับในการที่เราเล่นในเอ่อ อิเล็กโทรนนะครับ วันนี้ก็ จะทำให้นะครับทำให้ทั้งสองไฟล์เลยนะครับ ทั้ง SF2 แล้วก็ ไฟล์ PPF นะครับนำไปเล่นกับอิเล็กโทรนได้นะครับ สำหรับไฟล์ PPF นะครับก็ สามารถใช้โปรแกรมนะครับ Export เป็นไฟล์เว็บนำไปทำซับฟอนต์ได้อีกนะครับ แล้วก็ มี อาจารย์ท่านหนึ่งครับ ผมขอเรียกเรียกอาจารย์ดีกว่านะครับ ก็ ผมก็ได้แจกส่งรหัสให้ท่านแล้วนะครับเป็น น่าจะเป็นอาจารย์ บ่าวเสกนะครับบ่าวเสกนะครับ มักเมานะครับ ท่านก็ทักเข้ามาหลังบ้านครับผมนะครับ ก็ บอกว่าอาจารย์ครับขอรหัสนะครับ ในการแตกไฟล์โปรแกรม แปลง ไฟล์ PPF นะครับ เป็น ไฟล์เว็บอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ส่งรหัสให้ท่านแล้วนะครับผมว่าก็ คงจะนำไปใช้ ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับที่ผมแจกให้นะครับ ทีนี้ ผมจะอัดนะครับเนี่ยด้านหลังผมนี่แหละนะครับ หน้าจอผมนี่แหละให้ท่านดูนะครับเนี่ย ไฟล์ของเขาก็ ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เดี๋ยวผมให้ให้ดูนะครับให้ดู นี่นะก็อยู่ประมาณ สองเมกกว่านะครับยังไงก็โหลดกันไปใช้ดูนะครับ ผมจะบีบเป็นไฟล์ WinRAR ให้นะครับ จะมีสองไฟล์นะครับ ตามมาผมชี้ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ข้างบนก็จะเป็นไฟล์ SF2 นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นไฟล์ PPF นะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ดับเบิลคลิกให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ใส่เขาเรียกว่าผมไม่ใส่เอ่อ เป็นเป็นแบงค์หรือเป็นเบอร์ให้นะครับ ให้ท่าน เข้าไปแต่งเองนะครับ ให้ไปแต่งเอง แล้วแต่ว่าท่านจะระบุ เบอร์ ของเขาเป็นอะไรนะครับ บางครั้งมันมีมันมีหลาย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 เบอร์นะครับ หลายเบอร์ในการที่เราเล่นคาราโอเกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคนเบอร์หกสิบแปดนะครับหกสิบแปด เจ็ดสิบ แล้วก็น่าจะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็มีนะครับ มันมันมันหลายเบอร์นะครับทั้งนั้นทั้งนี้ท่านก็ นำไประบุใส่เอานะครับในการใส่ใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ บางครั้งนะผมไม่แนะนำแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่าเอ้าจะไปทำยังไงนะครับอาจารย์นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับนะทีนี้ มาแบบนี้นะครับเนี่ย เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วมาคำว่า edit name ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านหลังผมนี่แหละดูนะครับ ตรงนี้นี่สมมุติว่าเราต้องการให้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับบางครั้งเสียงเสียงคาราโอเกะเวลามันเล่นอาจจะเล่นเบอร์ยี่สิบสามก็มีนะครับเราก็ระบุไปยี่สิบสามแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเราใส่แบบนี้เราไม่กำหนดแบงค์นะครับเราไม่กำหนดแบงค์แบบนี้แบงค์คืออะไรนะครับแบงค์ก็คือว่า บางครั้งอาจารย์นักดนตรีทำ MIDI มานะครับเขาจะระบุว่าให้แบงค์ตัวนี้เนี่ย เล่นแคนเสียงนี้นะประมาณนี้เราต้องระบุใส่ให้ด้วยนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ระบุนี่ มันจะไปเล่นเป็นเสียงแอคคอร์เดียนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราต้องเข้าไปแก้ไข MIDI นะครับแก้ไข MIDI ในโปรแกรมคาราโอเกะด้วยนะครับแก้ไขให้เป็นแบงค์นะครับสมมติว่าเบอร์ยี่สิบสามเนี่ยเขาจะเป่าแคนมานะครับเราแก้ให้เป็น แบงค์ที่หนึ่งนะครับเราเราเราแก้ตรงนี้ก่อนนะครับแก้ตรงนี้ก่อน แก้ตรงนี้แบงค์ที่หนึ่งกดโอเคไปแล้วก็กด save ไปนะครับแล้วก็ไปแก้ในโปรแกรมคาราโอเกะเป็นแบงค์หนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้เขาก็จะเล่นเสียงแคนให้เลย นะครับเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ทีนี้ผมยังไม่ save นะครับยังไม่ save ตรงนี้ผมจะทำเป็นแบงค์ศูนย์ธรรมดานะครับให้ท่านไปไป แตกเอานะครับแต่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะกำหนด กำหนดให้นะครับกำหนดให้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับเบอร์ยี่สิบสามยังไงก็ท่านก็นำไปลองไปเล่นกับคาราเอ่อโทษทีนะครับนำไปเล่นกับ คีย์บอร์ดดูครับวันนี้ก็ มีนะครับ เสียงแคนนะครับหรือ SF2 หรือ PPF นะครับมาแจกให้นะครับแล้วก็ เอ่อมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับท่านก็ คอมเมนต์นะครับ ทาง YouTube มานะครับบอกว่าอาจารย์ อยากจะได้เอ่อเขาเรียกว่าเสียงไฟล์ทั้งหมดเนี่ย ของอาจารย์เนี่ยเป็นไฟล์ PPF เนี่ย ได้ไหมนะครับ ก็ได้ครับได้เดี๋ยวดูยังไงผมจะทำให้นะครับแล้วก็ พวกเสียง เขาเรียกว่า มันเป็นเสียง ดนตรีนะครับพื้นเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนซอโหวด นะครับแล้วก็พวกปี่อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมจะ ผมจะทำให้คลิปหนึ่งนะครับจะทำให้คลิปหนึ่งพยายามทำให้นะครับแล้วก็ เอ่อ preset นะครับ preset ของกลองแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะ แจกให้วันที่ ประมาณสิบกว่านะครับของ พฤษภานะครับเดือนพฤษภาคมผมแจกให้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็กำลังหาความผิดพลาดนะครับทดสอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังยังไม่เพิ่งแจกครับ แล้วก็จะมี พี่น้องนะครับอีกท่านหนึ่งท่านบอกว่า ระหว่างไฟล์ ไฟล์เอ่อ PPF เนี่ย เวลาเราเราเรานำไปใช้เนี่ยมันมันมันใช้กันแบบไหนนะครับผมต้องอธิบายว่าไฟล์ PPF นี่คือเขาใช้กับ อิเล็กโทรนคีย์บอร์ดนะครับไม่ได้ใช้กับเอ่อ โปรแกรมคาราโอเกะนะครับถ้าอยากถ้าอยากจะ สมมติว่าท่านท่านอยาก อยากได้เสียง PPF ตัวนี้เนี่ยที่ท่านได้จากอาจารย์ท่านอื่นมานะครับท่านได้แจกมานะครับท่านอยากจะนำมาทำ sound font นะครับก็ใช้โปรแกรมแปลงนะครับโปรแกรมแปลงไฟล์ที่ผมได้แจกให้นะครับ ทำการ export เป็นไฟล์ wave มานะครับ export เป็นไฟล์ wave แล้วก็ ทำการเปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถนำมาทำ sound font SF2 ได้อย่างสบายเลย นะครับวันนี้ ก็ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับกดสั่นกระดิ่งไว้เวลาผมมี plugin หรือมีกลองอะไรหรือมี sound font อะไรนะครับ sample อะไรต่างๆนะครับรวมถึงเทคนิคความรู้อะไรต่างๆผมจะมา แนะนำนะครับหยิบยื่นให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ไปใช้แบบฟรีๆนะครับวันนี้ผมขวัญชัยซาวนะครับยังไงก็ ขอจากลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ